สวัสดีครับ ก็ปัจจุบันมีคนกังวลเกี่ยวข้องกับสายพันธุ์ Omicron นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะ เห็นออกข่าวแล้วก็ หลายๆสื่อนะครับ ก็มีการนำเสนอเรื่องพวกนี้บ่อยๆนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่ารายละเอียดลงไปเลยนะกันนะครับ ว่าคำถามที่ยังมีอยู่ในใจก็คือ เฮ้ย ถ้าเราเป็นสายพันธุ์อื่นมาก่อนแล้วนะครับ จะติด Omicron แล้วมีอาการรุนแรงได้หรือเปล่า มีอาการมากน้อยแค่ไหนนะครับ คนที่เคยฉีดวัคซีนมาแล้ว วัคซีนมันยังจะได้ผลเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ หรือว่ามันได้ผลแปลก แตกต่างไปจากเดิมนะครับ เรื่องพวกนี้เนี่ยเรามีข้อมูลอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพูดกันเรื่องนี้แล้วผมก็จะแนบลิงก์งานวิจัยต่างๆที่อ่านมานะครับ ให้ท่านเอาไปดูเองได้ด้วยนะครับ แต่ว่าจะบอกไว้ก่อนว่างานวิจัยที่ผมแนบมาทั้งหมดเนี่ยอาจจะอ่านเข้าใจได้ค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ แต่ว่ามันมีหลายอันมีหลักฐานที่มาและข้อสนับสนุนนะฮะ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรื่องของสายพันธุ์ Omicron เนี่ย เนื่องจากว่ามันมีการกลายพันธุ์หลายๆตำแหน่งนะครับ โดยเฉพาะตำแหน่งที่เป็นโปรตีนหนาม ซึ่งวัคซีนแล้วก็ แอนติบอดีต่างๆที่เรามีเนี่ย มันจะไปพยายามจัดการตรงนี้นะครับ ทำให้ไวรัสทำงานไม่ได้นะครับ ทีนี้เวลาที่มันมีการกลายพันธุ์ตำแหน่งนี้ไปเยอะๆ ก็มีคนกังวลว่า เออ ไอ้ภูมิต้านทานที่เรามีอยู่เนี่ย มันจะสามารถจัดการกับมันได้อยู่หรือเปล่านะครับ แต่เรื่องนี้ผมเคยคุยไว้ตั้งแต่นานมากแล้วนะครับ ว่าภูมิคุ้มกันระบบของเราเนี่ยนะฮะ มันมีหลากหลายระบบในการที่จะจัดการโดยแบ่งเป็นหลักๆเลยนะครับ ก็คือสองอย่าง ระบบแรกก็คือระบบแอนติบอดีหรือของ B cell นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามานะครับ อันที่สองก็คือกรณีที่เป็น T cell หรือว่าภูมิคุ้มกันแบบเซลล์นั่นเอง เราเริ่มจากภูมิคุ้มกันแบบแอนติบอดีก่อนนะครับ คนที่เขาหายจากโควิดมาแล้ว หรือว่าเคยได้ รับวัคซีนของโควิดไปแล้วนะครับ ก็จะมีอันนี้ทบทวนให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ จะมีการสร้างภูมิต้านทานชนิดที่เป็นแอนติบอดีก็คือเป็นโปรตีนที่ลอยไปลอยมาอยู่ในกระแสเลือด หรือตามน้ำเหลืองของเรานี่แหละครับนะฮะ ก็จะไปจับกับตัวโควิดนะฮะ สายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่นะครับ พอจับแล้วถ้าเกิดว่ามันมีหน้าที่ทำให้ตัวไวรัสตัวนั้นทำงานไม่ได้เนี่ย ไอตัวแอนติบอดีตัวเนี้ยเราก็จะเรียกว่า neutralization antibody ส่วนแอนติบอดีที่มันไม่สามารถจับกับไวรัสได้ หรือว่ามันจับแล้วไวรัสมันยังคงไม่เกิดปัญหานะครับ มันยังคงทำหน้าที่ของมันได้ต่อไปอันนั้นจะไม่ใช่ neutralization antibody นะครับ เราพูดกันถึงว่า neutralization antibody คือสิ่งที่เราต้องการให้มีเยอะๆนะครับ ทีนี้เวลาที่เราไปตรวจภูมิเนี่ยนะครับ ตรวจว่าภูมิขึ้นเป็น หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน เนี่ยมันบอกอะไรเราหรือเปล่านะครับ มันบอกเราได้บางอย่างแต่ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ และที่สำคัญก็คือ การที่เราไปตรวจแล้วบางคนบอกว่า neutralization antibody เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันหมายความว่าอะไรนะครับ มันก็หมายความว่า ถ้าเกิดว่าแอนติบอดีที่เราตรวจพบในเลือดหรือภูมิที่เราตรวจในเลือดเนี่ยนะครับ ไปทำปฏิกิริยากับไวรัสชนิดที่เขาเอามาทดสอบนะครับ เราเจอว่ามันสามารถที่จะยับยั้งไวรัสได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถามว่า เขาเอาไวรัส Omicron มาทดลองหรือเปล่า นะครับ ไม่ได้เอามาแน่นอนครับ มันเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ยังไงเขาก็ไม่มีนะครับ เขาเอาไวรัสสายพันธุ์มิวสายพันธุ์แลมด้ามาทดลองไหม ไม่มีนะครับ ดังนั้น neutralization antibody เนี่ย การที่เขาบอกเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ท่านจะต้องรู้ต่อไปด้วยว่ามันต่อไวรัสสายพันธุ์ไหนกันแน่นะครับ มันไม่ใช่ตลอดนะครับ อ่า ทีนี้ ดังนั้นสำหรับผมนะครับ การตรวจภูมิของท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกอะไรเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้บอกว่าภูมิสูงภูมิต่ำนะมันจะไม่ดียังไงนะครับ อ่า ทีนี้ก็มาถึงส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่เราใช้ antibody cocktail หรือ monoclonal antibody นะครับ ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีข้อมูลออกมาชัดเจนว่ามันสามารถที่จะจัดการกับ Omicron ได้หรือเปล่า แต่ว่ามีข้อมูลที่มาจากหลาย ๆ แหล่ง แล้วก็รวบรวมไว้ที่เว็บไซต์ของ ซี ดี ซี ซึ่งผมจะแนบลิงก์ไปให้ไปดูได้เลยนะครับ ตัว monoclonal antibody ที่ปัจจุบันของอเมริกาใช้อยู่เนี่ยก็คือของ Regeneron นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย antibody ทั้งหมด สอง ชนิดด้วยกัน คือ Casirivimab กับ Imdevimab นะครับ สอง ตัวเนี้ยชื่อมันแปลกๆหน่อยไม่ต้องสนใจแล้วกันนะครับ แต่ว่า สอง ตัวนี้ยังมีตำแหน่งที่มันสามารถจับกับ Omicron ได้อยู่นะครับ ยังสามารถจับกับ Omicron ได้อยู่ การที่มันสามารถจับได้ก็แปลว่ามันน่าจะยังพอได้ผลอยู่นะครับ อาจจะไม่ได้ผลเต็มที่แต่มันก็ได้ผลนะครับ จากการที่เราดูตำแหน่งที่มันจับเป็นพิเศษพวกนี้ไปนะครับ อ่า ดังนั้น monoclonal antibody ถ้ามันยังได้ผลอยู่เราก็อาจจะพอตีความได้ว่า เออ ไอ้ภูมิคุ้มกันที่เราเคยมีเนี่ยมันอาจจะได้ผลบ้าง แต่ว่าอาจจะไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนสมัยก่อนนะครับ นี่กรณีของภูมิคุ้มกันชนิดที่เป็นแอนติบอดีหรือ B cell นั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมย้ำไว้ตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อนแล้วนะครับ ตั้งแต่มันมีการกลายพันธุ์ตั้งแต่ก่อนจะมีการกลายพันธุ์ผมเน้นย้ำไว้เลยนะครับว่าภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันฉลาดกว่านั้นมากนะครับ มันมีภูมิคุ้มกันแบบที่เรียกว่า T cell นะครับ T cell เนี่ยมันมีหลักๆแล้วกันมีทั้งหมด สอง ชนิด จริงๆมันก็มีมากกว่านั้นนะครับ แต่เอา สอง ชนิดที่มันเกี่ยวข้องแล้วกัน คือ เป็น helper T cell หรือเขาเรียกว่าเป็น ซี ดี โฟร์ T cell กับอีกแบบหนึ่งคือเป็น cytotoxic T cell หรือ ซี ดี แปด หรือ ซี ดี แปด T cell นะครับ พวกนี้เนี่ยนะครับเวลาที่มันจัดการกับเซลล์ซึ่งติดไวรัสโควิดเนี่ยนะครับ มันจัดการด้วยวิธีที่แตกต่างจากแอนติบอดีมหาศาลเลยนะครับ มันจัดการโดย โดยวิธีที่แปลกใหม่นะครับ อาจจะไม่ค่อยมีคนเข้าใจตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ผมจะอธิบายแต่ว่าถ้าท่านตรงนี้ฟังไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับ เอา เอาฟังผ่านๆ เอาสนุกสนุกแล้วกันนะครับ คนเราเนี่ยนะฮะมีความแตกต่างกันระหว่างแต่ละคนนะครับ เพราะว่าเขาจะมีสิ่งหนึ่งในร่างกายคนซึ่งเรียกว่า เอช แอล เอ นะครับ Human Leukocyte Antigen หรือภาษาอีกอันหนึ่งก็คือ เอ็ม เอช ซี หรือ Major Histocompatibility Complex นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่ทำให้คนของเราแตกต่างกัน แล้วการที่เราจะปลูกถ่ายอวัยวะ ซึ่งเป็นงานที่ผมเชี่ยวชาญนี่แหละครับ เราจะต้องดูตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราส่งผ่านอวัยวะของคนคนหนึ่งที่มี เอช แอล เอ ที่แตกต่างไปจากอีกคนหนึ่งให้อีกคนหนึ่งเข้าไป อีกคนหนึ่งเขาจะสามารถที่จะมีการต่อต้านอวัยวะนั้นได้นะครับ แต่สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับกรณีของโรคติดเชื้อต่างๆนะครับ คนเราเนี่ยมี เอช แอล เอ นะครับ หลักๆอยู่ทั้งหมด หก ชนิดด้วยกันนะครับ เอช แอล เอ A B C D P D R D Q เนี่ยเป็นหลักๆ แต่มันมีอย่างอื่นอีกนะครับ อันนี้เป็น หก ตัวที่ที่สำคัญ และแต่ละตัวเนี่ยมันมีทั้งหมด สอง ตำแหน่งด้วยกันนะครับ ตำแหน่งหนึ่งเราได้มาจากคุณพ่อ อีกตำแหน่งเราได้มาจากคุณแม่ และ ในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันในแต่ละคนด้วยนะครับ ดังนั้นคนเราเนี่ยมี เอช แอล เอ ทั้งหมดพูดง่าย สิบสอง ตัวนะครับ ในร่างกายเนี่ย สิบสอง ชนิดนะ มีตามเซลล์ต่างๆ เซลล์ต่างๆของเราจะมีของพวกนี้อยู่ สิบสอง ชนิดนะครับ แล้วทีนี้เวลามันแตกต่างกันเนี่ยมันดียังไงนะครับ ยิ่งเรามีความหลากหลายมากเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายเราได้ดีเท่านั้นนะครับ ดังนั้นในคนเราในปัจจุบันเนี่ยมีความแตกต่างของพวกเนี้ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ มีเป็นหมื่นเลยนะครับ แล้วแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ทำให้มันสามารถที่จะเกิดสมมติเซลล์เราเซลล์หนึ่งเนี่ยติดเชื้อใช่ไหมฮะ แล้วมีไวรัสอยู่ข้างในนะครับ ชิ้นส่วนของไวรัสมันจะมีส่วนหนึ่งหลุดลอดขึ้นมาจนถึงผิวเซลล์ แล้วก็มันจะโดน เอช แอล เอ ตัวเนี้ย จับไว้และนำเสนอให้กับเซลล์ที่เป็นภูมิคุ้มกันของเราได้เห็นนะครับ และถ้าเราเห็นว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมปุ๊บเนี่ย เราจะทำลายเซลล์นั้นทิ้งทันที ทำให้ไวรัสมันไม่สามารถที่จะแพร่พันธุ์ต่อไป แล้วก็ไปติดเซลล์ข้างๆของเราได้นะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากสำหรับกรณีของภูมิคุ้มกันระดับเซลล์นะฮะ ทีนี้มันเกี่ยวข้องยังไงกับโควิด แล้วทำไมวัคซีนหรือว่าการติดเชื้อสมัยก่อนมันยังได้ผลดีอยู่ มันก็คือการที่เวลาที่เขาเชื้อพวกนี้นะครับ เอ่อมันจะมีส่วนหนึ่งของเชื้อที่เรียกว่า epitope เป็นจุดเล็กๆของของตัวเชื้อนี้นั่นเองนะครับ จุดเล็กๆของพวกนี้ที่ T cell ของเราหรือว่า ภูมิคุ้มกันระดับเซลล์ของเราเนี่ยมันเห็นแล้วมันจำได้ว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมเนี่ยมีหลายจุดมากเลยครับ ไม่ใช่มีแค่จุดเดียว มีเพียบเลยนะครับ มีเป็นร้อยนะฮะ ทีนี้เวลาที่เขาเราเห็นเออมีจุดแปลกๆออกมาปุ๊บ ไม่ว่าเชื้อ Omicron จะเป็นยังไงมันมีจุดพวกนี้นะครับ แล้ววัคซีนของเราหรือว่าการติดเชื้อในสมัยก่อนของเราเนี่ยมันกระตุ้น T cell ของเราสามารถทำให้เห็นพวกนี้ได้ง่ายแล้วครับ พอเห็นปุ๊บมันก็จัดการได้เลยนะครับ อันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งซึ่ง T cell ของเราฉลาดมากๆนะครับ และถามว่าตอนนี้มีหลักฐานไหม มีแล้วเรียบร้อยนะครับ จริงๆมีตั้งแต่สายพันธุ์ก่อนก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เขาทำการทดลองซึ่งผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นการทดลองสำหรับสายพันธุ์อื่นๆ ซึ่งมีมาก่อนหน้านี้คือแกมมาเดลต้านะครับ หรือเบต้าอะไรอย่างเงี้ยมีการทดลองเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าพวกนั้นมันออกมาตั้งนานแล้วนะครับ เขาพบว่าคนที่เคยติด ไวรัสสายพันธุ์ดั้งเดิมคืออู่ฮั่นเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะมี T cell ที่ ไปเจอกับไวรัสสายพันธุ์ใหม่แล้วจัดการกับเซลล์ซึ่งติดไวรัสสายพันธุ์ใหม่ได้นะครับ ติดแล้วก็จัดการได้นะครับสำหรับคนที่เคยฉีดวัคซีนมาก่อนก็สามารถที่จัดการได้เช่นกันถึงแม้ว่าวัคซีนเหล่านั้นเนี่ยจะทำมาจากต้นแบบคือสายพันธุ์อู่ฮั่นแต่มันก็ยังจัดการกับสายพันธุ์เดลต้าและสายพันธุ์อื่นๆได้และได้ดีกว่าแอนติบอดีซะด้วยซ้ำไปนะครับแอนติบอดีนี่คือกลุ่มของ B เซลล์ซึ่งเป็นตัวที่คนไทยเนี่ยชอบไปตรวจภูมิกันนี่แหละครับแต่ว่าการตรวจเลือดตรวจภูมิเนี่ยมันไม่ได้บอกภูมิของ T เซลล์ซึ่ง มันเป็นส่วนใหญ่มากๆเลยนะครับของการจัดการกับไวรัสดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นส่วนที่เราไม่ได้ตรวจกันแล้วก็เรามีหลักฐานแล้วครับว่ามันจัดการกับสายพันธุ์อื่นได้นะครับ อ่ะทีนี้มาต่อกันที่สายพันธุ์ Omicron มันยังได้ผลอยู่หรือเปล่านะครับก็มีการทดลองที่ออกมานะครับปัจจุบันนี้ออกมาแล้วนะฮะผมจะเล่าอันนึงแล้วกันอันนี้ผมจะแนบลิงก์ไปให้ด้วยนะครับเขาเอาเลือดของคนที่เคยเป็นโควิดมาก่อนแล้วนะครับเอาเลือดคนที่เป็นโควิดมาก่อนนะแล้วก็มาตรวจดูซิว่ามีส่วนต่างๆของไวรัส Omicron นะครับที่มันเปลี่ยนแปลงไปมากจนกระทั่ง T เซลล์ของคนที่เคยติดเชื้อมาก่อนมันจัดการไม่ได้เลยหรือเปล่านะครับ เขาตรวจ ทั้งหมดเจอว่ามี T เซลล์เนี่ยของคนเหล่านี้ทั้งหมดนะครับมันสามารถจับกับส่วนต่างๆของไวรัสได้ทั้งหมดห้าสิบสองตำแหน่งนะครับห้าสิบสองตำแหน่ง และในทั้งหมดเนี่ยนะครับพบว่า Omicron เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแค่ หนึ่งตำแหน่งเท่านั้นเอง นะครับหนึ่งตำแหน่งเท่านั้นเองหมายความว่าห้าสิบเอ็ดตำแหน่ง T เซลล์ของเรายังจัดการมันได้อยู่นะครับยังจัดการมันได้อยู่นะฮะตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ออกมาเป็นตัวงานวิจัยแรกๆเลยนะครับ ที่ออกมายืนยันว่าเออไอการที่เราติดเชื้อมาก่อนหน้านี้มันอาจจะยังจัดการกับพวกนี้ได้ดีอยู่นะครับ คำถามต่อมาก็คือเอาแล้ววัคซีนล่ะ วัคซีนเนี่ยกำลังรอข้อมูลออกมาเพิ่มเติมนะครับแต่จากข้อมูลที่เรามีในสมัยก่อนสำหรับสายพันธุ์อื่นๆที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับเราพบว่ากรณีของวัคซีนมันก็ได้ผลเช่นกันมันไปกระตุ้น T เซลล์ทำให้มันจัดการกับพวกนี้ได้แล้วที่สำคัญคืองานวิจัยที่ผมแนบไปเนี่ยบ่งบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีการ ได้วัคซีนพวกนี้มาก่อนนะครับ นอกเหนือจากมันจะกันสายพันธุ์โคโรนาไวรัสที่มีอยู่ในปัจจุบันได้มันยังกันสายพันธุ์โคโรนาไวรัสที่ทำให้เกิดหวัดปกติได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่า การหวัดปกติที่เกิดจากโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ปกติทั่วๆไปเนี่ยได้เหมือนกันนะครับอ่าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่า T เซลล์ของเราเนี่ยมันฉลาดกว่านั้นมันไม่ใช่แค่แอนติบอดีแล้วนะฮะ อ่าตรงนี้ก็เป็นเป็นสิ่งซึ่ง ผมอยากเน้นย้ำเลยนะครับว่ามันได้ผลค่อนข้างที่จะดีนะอีกอันนึงซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นงานที่ออกมาเร็วๆนี้แต่ว่าผมจะยังไม่เอาลิงก์นี้มาลงเพราะว่ามันเป็นลิงก์ซึ่งยังอยู่ใน Twitter อยู่สำหรับคนคนที่เล่น Twitter บ่อยๆเนี่ยอาจจะเคยอาจจะเห็นลิงก์นี้ละนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เขาทำออกมาจาก lab ที่หนึ่งคือ Sette Lab นะครับ เป็นชื่อของคนที่เขาทำ lab นี้ละกัน เป็นเป็น lab ชื่อ Sette นะ S E T T E นะครับ ก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับ แต่ตรงนี้ผมยังไม่เอาลงเนื่องจากว่ามันยังไม่ได้รับการตีพิมพ์นะครับ แต่ว่าข้อมูลเบื้องต้นของเขาเนี่ยเขาดูทั้งหมด สอง แบบก็คือคนที่เคยติดโควิดมาก่อน อันที่ สอง คือคนที่ฉีดวัคซีนโควิดเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนมาก่อนนะครับ แล้วเขามาดูเทียบเลยนะครับ ว่าการตอบสนองของ T cell ไม่ว่าจะเป็น ซี ดี แปด T cell หรือ ซี ดี สี่ T cell เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนในกรณีของ Omicron นะครับ และเขาไม่ได้ดูแค่ Omicron เขาดูสายพันธุ์ทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกนี้เลยนะครับ อัลฟา เดลต้า แกมมา ไอโอตา เอปซิลอน เดล มิว แลมดา ทุกอย่างเขาดูหมดนะครับ แล้วพบว่าตัวของเอ่อของแลมดาเนี่ยครับ เอ่อโทษทีของ Omicron เนี่ยนะครับ Omicron เนี่ยไม่ว่าจะเคยเป็นสายพันธุ์อื่นมาก่อนนะครับ หรือว่าเคยฉีดวัคซีนมาก่อนนะฮะ T cell เนี่ยยังจำมันได้ดีอยู่ ยังเจอแล้วยังจัดการมันได้ดีอยู่นะครับ ยังได้ดีอยู่นะครับ แต่อาจจะน้อยกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมนิดหน่อย ถามว่าน้อยกว่าแค่ไหน ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถที่จะจัดการได้ ถ้าสายพันธุ์ดั้งเดิมเนี่ยนะครับอยู่ที่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นี่ลดลงมาประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ถือว่าเยอะเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็เป็นเป็นสิ่งซึ่งยืนยันได้เลยว่าคนที่เคยติดเชื้อมาก่อน หรือว่าคนที่ได้รับวัคซีนเนี่ยนะครับ ยังสามารถจัดการกันได้ดีอยู่นะครับ เมื่อเทียบคนที่เคยติดเชื้อมาแล้วกับคนที่ได้รับวัคซีน สอง อันนี้มีความแตกต่างกัน ก็คือคนที่เคยเป็นมาก่อนแล้วหายดีแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ T cell ของเขาเนี่ยจัดการกับเชื้อได้ดีกว่าคนที่เคยฉีดวัคซีน แต่เรารู้ข้อมูลอยู่แล้วครับว่าถ้าเคยเคยเป็นโควิดมาก่อนแล้วได้รับการฉีดวัคซีนเข้าไปอีกรอบหนึ่งเนี่ย ภูมิจะเจ๋งมากเลยนะครับ T cell เนี่ยจะเก่งกล้าสามารถกว่าเดิมอีกหลายเท่าเลยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะฮะอันนี้ผมเน้นย้ำมาตั้งนานแล้วนะครับว่า T cell ของคนเรามันฉลาดกว่านั้น แล้วก็ผมยังส่วนตัวนะครับ การไปตรวจภูมิต่างๆ อาจจะบอกอะไรท่านได้ไม่หมดทุกอย่างนะครับ ก็อาจจะทำให้ท่านสบายใจมากขึ้น เพราะว่าตัวเลขของท่านมันสูง หรือว่าก็อาจจะทำให้ท่านรู้สึก จิตหดหู่ก็ได้ เพราะว่าตัวเลขของท่านมันต่ำอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่มันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนะครับ เพราะปัจจุบันยังไม่มีใครสามารถบอกได้เลยว่าตัวเลขแค่ไหนมันถึงจะดีนะครับ แล้วผมก็ไม่เอาตัวเลขพวกนี้นะมาเป็นตัวบอกว่าเออเราควรจะฉีดเข็มกระตุ้นหรือยังนะครับ ไม่ได้เอามาใช้เลยนะครับ ผมดูที่ ยังไงดูที่การดูที่ระยะเวลาที่เราต้องใช้มากกว่านะครับ แล้วก็เรื่องของ T cell เนี่ยสำคัญมากๆกว่านะครับ ที่ผมไม่ได้ลงลึกไปในจนถึงระดับของ เอช แอล เอ ว่ามันจับอะไรยังไง epitope ยังไงตรงไหนเนี่ย เพราะว่าเรื่องพวกนี้เข้าใจยากมากสำหรับคนทั่วๆไปนะครับสำหรับ คนที่เล่นเรื่องภูมิต้านทานเยอะๆเนี่ยก็อาจจะเข้าใจได้นะครับ แต่ว่าลงเราไม่ลงไปขนาดนั้นแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะงงซะเปล่าๆแต่อย่างที่ผมเคยพูดเปรียบเทียบง่ายๆเลย T cell เนี่ยก็คล้ายๆกับการที่เราสอนเด็กคนหนึ่งนะครับ ให้เขาเห็นสุนัขตัวหนึ่งนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเด็กคนหนึ่งเคยเห็นแต่สุนัขพันธุ์บางแก้วอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เปรียบเสมือนสายพันธุ์อู่ฮั่นละกัน แล้วต่อไปในอนาคตเนี่ยเด็กเคยเห็นสุนัขบางแก้วเขารู้จักว่าอ๋อเนี่ยสุนัขละ แล้วต่อไปเราปล่อยเขาไปเจอหมาพันธุ์อื่นบ้างนะอย่างเช่นไปเจอไซบีเรียน ไปเจอหมาพันทาง ไปเจอ ชิสุ ไปเจอ อะไรตัวอื่น ก็เปรียบเทียบได้กับการที่เราให้ร่างกาย T เซลล์ของเราไปเจอสายพันธุ์เดลต้า แอลฟา แกมมา เอปซิลอน แล้วสุดท้ายไปเจอ Omicron เนี่ยครับ ซึ่งมันเป็นตัวที่แปลกประหลาดก็คือเหมือนกับ สมมุติสุนัขเนี่ยนะครับที่เขาเลี้ยงคือบางแก้ว แล้วเกิดไปเจอตัวที่มันแปลกประหลาดไปเลย อย่างเจอแบบอลาสกันมาลามิวที่ตัวเบิ่มเทิมอ้วนๆนะหรือว่าเจอพวกบูลด็อกที่ย่นๆที่ไม่เหมือนอะไรกับบางแก้วเลย ถามว่ามันแตกต่างไปไหมเด็กเขาเจอครั้งแรกเขาเห็นเห็นแต่บางแก้วแล้วเขาไปเจอพวกตัวเนี้ยเขาอาจจะงงเฮ้ยตัวอะไร แต่สุดท้ายเขาจะคิดได้อ๋อหมานี่เองนะฮะก็ T เซลล์เราก็มันเป็นแบบนั้นนะครับก็ฉลาดนะฮะคือ เนี่ยอยู่ๆไม่เคยเจอตัวใหม่มาก่อนแล้วไปเจอก็จัดการได้อยู่ดีนะครับมีหลักฐานแล้วด้วยนะครับอย่างที่ผมจะแนบลิงก์งานวิจัยให้ดูนะฮะดังนั้นเรื่องของ Omicron อะไรเนี่ยผมไม่ได้ตกใจไปกับข่าวอะไรมากมายขนาดนั้นมันแพร่เร็วก็แพร่ได้ปกติอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้แปลกใจนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมวิเคราะห์ให้ฟังแล้วว่ามันแพร่เร็วได้อย่างไรนะครับในวิดีโอเรื่องเกี่ยวข้องกับ Omicron ตอนแรกนะครับแล้วก็ เวลามันแพร่เร็วๆเนี่ยถามมันอันตรายขึ้นไหมปัจจุบันเรายังไม่มีข้อมูลนะครับแต่เรารู้อยู่แล้วจากประสบการณ์ในอดีตว่าถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันแพร่เร็วมากๆและมันอันตรายด้วยมันจะไม่ได้มันจะไม่ได้น่ากลัวครับเพราะว่าพอเป็นแล้วเป็นรุนแรงเป็นแล้วแย่เลยตั้งแต่แรกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ทันได้ไปแพร่คนอื่นครับก็เสียชีวิตอยู่กับที่หรือไม่ฉะนั้นก็ต้องอยู่ในโรงพยาบาลคล้ายๆกับพวกอีโบลาไงครับพวกอีโบลามาเบิกไวรัสอะไรพวกนี้นะครับที่คนติดปุ๊บแล้วมันรุนแรงมากๆเลยนะครับคนก็ไม่ทันได้เอาไปแพร่ให้ต่างประเทศก็ เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะฮะอย่างนั้นถ้ามันแพร่ง่ายๆและอาการน้อยๆเนี่ยนะฮะผมคิดว่ามันน่าจะอาการน้อยไม่งั้นมันไม่แพร่เยอะขนาดนี้นะฮะก็ต้องดูกันต่อไปแต่อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดไว้นะครับแล้วก็ยังคงไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนความคิดของผมได้ว่าเออ Omicron นี่มันจะน่ากลัวขนาดนั้นนะครับผมไม่ได้คิดว่ามันน่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็วิธีในการป้องกันตัวเองนะครับใส่หน้ากากล้างมือรักษาระยะห่างนะครับรวมทั้งการฉีดวัคซีนก็ยังได้ผลหรือว่าการใช้ยาต่างๆที่เราใช้ในการรักษาเช่น monoclonal antibody remdesivir ต่างๆผมยังคิดว่ามันยังได้ผลดีอยู่นะครับ โอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับอยากจะมาสร้างความมั่นใจนะครับไม่ต้องตื่นตระหนกไปมากมายอะไรกับพวกนี้นะครับโอเคเท่านี้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ